มาครับ ใครอยากได้ไฟหน้าสว่างสว่างผมแนะนำโปรเจคเตอร์เลเซอร์ชุดนี้นะครับ ของดีของแบรนด์ของคุณภาพ ตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับใน Toyota Camry acv ห้าสิบ เราไปดูใกล้ๆกันว่าจะสว่างขนาดไหน มาครับสำหรับคันนี้ปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ลูกแก้วเดิมผุขุ่นเสื่อมสภาพ นะครับ ติดตั้งของเทพของเทพๆนะครับผมโปรเจคเตอร์เลเซอร์จากค่าย Vahid นะครับ เรามาดูกัน อ่า หนึ่งชุดนะครับ จะองค์ประกอบไปด้วยชุดโปรเจคเตอร์นี้นะครับ ทั้งชุด ให้ความสว่างด้วยแสงเลเซอร์นะครับ พุ่งตรงออกมาผ่านเลนส์ นะครับ ด้านหลังจะมีซิงค์ระบายความร้อน นะครับ อยู่ด้านหลัง นะครับผมแล้วก็มีพัดลม อ่า มาดูกันใกล้ๆก่อน ก่อนที่ผมจะพาไปชมแสงที่แผ่นป้ายตั้งไฟนะครับ อ่า รุ่นนี้เป็นระบบ bi-laser นะครับ สูงต่ำในตัว ตัวนี้เป็น สี่สิบหก วัตต์ มา มาดูกัน ปึ๊บอันนี้คือผมจะปิดไฟ ข้อดีของเลเซอร์คือติดเร็วไม่มีโหลดแสงนะครับ เปิดติดเลย นะครับ เปิดติดใช้งานได้เลย ไม่มีโหลดแสงนะครับ ระบบ bi-laser สูงต่ำในตัว นะครับ ม่าน cut off คมชัด แสงเข้มคมชัดเจน นะครับ ตอนนี้ปรับ setting มาตรฐานการใช้งานระดับ cut off คมตรงเท่ากัน นะครับผม ตัวนี้แสงเข้มมากบอกเลย กลางวัน ยังเข้มขนาดนี้กลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ต่ำๆสามร้อยเมตร เห็นแน่นอน โอเค สำหรับใครท่านใดนะครับ สนใจไฟหน้าสว่างๆแบบนี้ ผมแนะนำโปรเจคเตอร์เลเซอร์ ชุดนี้ครับ สว่างจบจบ ชัดเคลียร์นะครับผม จากค่าย Vahid ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกอย่าง reflect จะคงอยู่สภาพเดิมนะครับ คันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนกรอบหน้าเลนส์ใหม่ นะครับผมอันนี้ของเดิม ซึ่งค่อนข้างเหลืองและแตกลายงาอย่างมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไฟหน้าไม่สว่าง นี้เปลี่ยนกรอบแล้วนะครับ จะสวยใสแบบนี้ พร้อมกับชุดลูกแก้วนะครับ คือทุกอย่างจะอยู่ใน standard แต่ลูกแก้วเราเป็นระบบเลเซอร์ เท่ากับจะเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ของ super car ครับผม โอเค ก็หากลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจที่อัปเกรดไฟหน้าระบบโปรเจคเตอร์เลเซอร์ตอนนี้เราทำโปรโมชั่นแค่ สิบ ชุดเท่านั้นในราคาหลักพันนะครับ หากท่านใดสนใจ ทักใต้คอมเมนต์มาได้ผมได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทักแชทไปหาคุณเอง ขอบคุณครับ
ฮะสว่างพอยัง สว่างแบบที่มึงต้องการไหม สว่างจ้าเลยคันนี้
เปิดไฟสูงด้วย
อันนี้ไฟสูง อันนี้ไฟต่ำ